ฮัลโหลครับลูกค้า สวัสดีครับลูกค้าครับสวัสดีครับโอเค K700 หนึ่งคัน ส่งที่บ้านโอเคครับได้เลยครับลูกค้าผ่านด้วยไหมเอาผ่านด้วยผ่านด้วยโอเคจัดไปลูกค้า เช็ดแค่ลูกค้าสั่ง K700 หนึ่งคันท่านผู้ชม เราจะรีโลอะไรครับผมเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับเสียเฮ้ยอันนั้นมีรถ มีรถขุดอยู่ตรงนั้นด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าวะ รถขุดอะไรวะ เช็ดแน่รถขุดสมัยเก่าท่านผู้ชม รถขุดสมัยเก่าว่ะโอ้โหบัดจ้าซะเหลือเกินนะท่านผู้ชมนะ นี่เลยอะไรวะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำการ ส่งลูกค้าแล้วกันนะครับผู้ชมครับก็ K700 หนึ่งคันนะครับผมก็กดตัว P ขึ้นมาครับผมอันดับแรกเลยเรา K700 มาก่อนแล้วกันเดี๋ยวกันอยู่ครับ กูพูดอะไรกูเนี่ย เฮ้ยไม่ได้พูดคำหยาบไม่ได้เดี๋ยวโดน YouTube บ้าจริงเลย เดี๋ยวเราจะ เอา K700 นะท่านผู้ชมนี่เป็นไงส่งลูกค้านะโอ้โหลูกค้าขอบคุณมากเลยลูกค้าที่สั่งกับพวกเรานะลูกค้าครับ ก็ขอบคุณที่ไว้วางใจนะครับท่านผู้ชมครับนี่ลูกค้าเลย จัดเลยอย่างนี้เฮ้ยได้หรือเปล่าวะ มันจะล้นเกินไปหรือเปล่าวะ ไม่ได้เอาธรรมดาแล้วกันเนาะให้ลูกค้าไปต่อเองแล้วกันนะครับ ผมใส่แม็กเป็นแม็กแบบตัวต่อให้ลูกค้าแล้วก็เดี๋ยว ปิดห้องเครื่องให้ลูกค้าด้วยแล้วกันนะครับทุกคนครับแล้วก็ใส่สติ๊กเกอร์ให้ลูกค้าหน่อยนะเป็นลูกค้าสั่งเป็น เบอร์หนึ่งนะครับนะท่านผู้ชมลูกค้าสั่งเป็นเบอร์หนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็จะเป็น อะไรวะเนี่ยอะไรอยู่ภายในวะเนี่ย โอ้มีถังน้ำมันด้วยแล้วก็มีหูฟัง เช็ดเค โอ้ของครบนะผมจัดให้ครบๆเลยนะลูกค้านะ จัดให้ครบๆไปลอยนี่ลอยไม่ต้องพูดคนนี้ลอยลูกค้าจัดสีเหลืองไป อันนี้สีอะไรวะเนี่ยสีเหี่ยวหรือเปล่า ไม่ใช่ โอเค จัดมาเลยลูกค้า ขอบคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะรีวิวรถคันนี้ด้วยท่านผู้ชม ไถแม่งสุดยอดจริงเลย เดี๋ยวเราจะทำงาน ตอนนี้เราได้ K700 มาแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราส่งมอบให้ลูกค้านะครับแต่ก่อนอื่นเราต้องมี รถลากที่มันหรูๆหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชมเพราะว่าเราจะไปส่งลูกค้านี่เราต้อง ขอบดำๆนะสวย แต่ขอบแดงก็สวยนะ อันนี้สี อุ้ยสีของรถท่านผู้ชม โอ้ยเยอะเป็นจังหรูเลยโอ้โหเงินวาบ สีทองโอ้ โห ทองมือทองอลามเกินโอ้โหสีส้มผมอยากได้สีเงาๆอ่ะ อันนี้ก็เงาแบบ วันนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะ สีอะไรมันจะเข้ากับเราวะ แดงเงาๆแล้วกันนะครับ โอ้โหดูมันเปลี่ยนสีได้ ไอ้เชี่ยไปรถเรื่องอะไรไปแต่งได้อย่างเยอะเลย โอ้พอแล้วพอแล้วผมจะไปส่งลูกค้าโอ้โหเอา พอแล้วพอแล้วแค่นี้แหละ ไม่หรูเกินดูดิ โอ้โห นี่ฮะใครสั่งรถกับเรานี่ได้รถหรูๆไปส่งแน่นอนครับทุกยมหูดู เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องหน่อยนะ เฮ้ยเจ้า ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ซื้อหางโรเบตนะครับแล้วก็ผานไถ หางมันนี้ก็จะเป็นหางตัวเดิมนี่แหละนะครับผมตัวนี้แหละ โอ้โหต้องมาตั้งแต่งหางอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเอาว่ะท่านผู้ชมเราก็ต้องมานั่งแต่งหางนะครับท่านผู้ชมครับ แหมของมันดีจริงๆครับผมนะท่านผู้ชม โอ้โหแต่งได้เยอะ อันนี้เป็นสีดำแล้วกันครับ อันนี้ไม่ต้องหรอกมั้งหรือว่าต้องเหรอไม่ต้องหรอก ไปเดี๋ยวเราไปต่อหากันเลย วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวส่งลูกค้านะครับท่านผู้ชมก็ อย่างที่เรานัดหมายกันไว้นะครับผม โอ้โห โอเคครับลูกค้ารอแป๊บนึงนะลูกค้านะผมแต่งรถอยู่ครับลูกค้า เอาเฮ้ย สวบเด้เป็นไง เฮ้ยมันมีต่อสองชั้นนะทุกผู้ชม เฮ้ยมันมีตัวต่อสองอย่าง โอ้นี่มันเป็นตัวต่อ โอ้โหเฮ้ยดีเว้ย รอแป๊บนึงครับลูกค้าครับ อ้าว นี่ถอดละ โอเคทีนี้ก็จะ K700 นะครับขึ้นนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยถ้าเราโอ้ยทำไมมันโค้งอย่างนี้เนาะ มันโค้งจัดเลยวะ เราจะ ลูกค้าเขาสั่งผานไปด้วยคือผานนี่เราไม่ได้ เขาเรียกว่าเราไม่ได้แถมนะครับทุกคน เรา จะแถมผานอะไรเฮ้ยไม่ได้แถมดิลูกค้าสั่งดิ <laughs> มึงจะแถมบ้าเลย ถ้าเป็นผานแถมก็จะเป็นผานกากๆนะผมนะ อ่ะก็จะเอาผานนี้ไปให้ลูกค้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวลูกค้าคงจะชอบเองแหละ ทดสอบแล้วเรียบร้อยครับลูกค้าครับถือว่าดีครับนะ ดีตอนอยู่กับผมครับเดี๋ยวอยู่ตอนอยู่กับลูกค้าเดี๋ยวมันก็พังแล้วลูกค้าก็จะเข้ามาหาผมเอง <laughs> กลโกงดีกว่ามาดูเอ้ย หยอกหยอกนะทุกผู้ชมครับ โอ้ยชอบอย่างแต่มากเลยอ่ะ เฮ้ยกูบีบอะไรของผมเนี่ย ผมบีบอะไรของผมเนี่ย ตามจริง อ๋ออันนี้เขาไว้ขึ้นโรเบตนะท่านผู้ชม เอ้ยเขาไว้ขึ้นรถขุดนะ รถที่เป็นแท็กอะ แต่ก็ไม่เป็นไรรถเราก็ขึ้นได้นะครับผมมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เอาละเดี๋ยวผมไปส่งครับลูกค้ารอแป๊บนึงนะครับลูกค้าโอ้โห ตกล็อกนั่นแหละมาแล้ว เราสามารถที่จะยกได้ไหม อ้าวยกไม่ได้เหรอ ไม่เห็นมีหมูเลย จะไปยกถึงยกไม่ได้อ่ะผมงงมากแล้วเนี่ย ดีไป โอ้ดีครับส่งลูกค้าครับเดี๋ยวเราไปส่งลูกค้าเดี๋ยวผมดูสถานที่ก่อน ตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณ ไอ้เหี้ยเราอยู่ตรงไหนวะท่านผู้ชมอ๋อตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ เราจะไปส่งลูกค้าที่บริเวณตรงไหนดีวะ ตรงไหนที่มันแบบมันไปง่ายๆแล้วก็มีระยะทางนิดนึงอ่ะ อ่ะรู้ละตรงนี้ มา เราจะออกขวาไปนะครับท่านผู้ชม ออกขวาไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่นะ วันนี้ได้โรเบต หรู แล้วก็หัวลากหรูหรานะครับท่านผู้ชม นี่หัวลากที่มีความหรูหราหมาเห่ามากๆนะครับ หรูยังไม่พอครับหรูหมาต้องเห่าเลยครับผม เฮ้ยเดี๋ยวหยุดโอเค หรูไม่พอครับหมาต้องเห่าด้วยหรูหราหมาเห่า ไปให้พี่แกไปก่อน โอเคสั่งได้ครับK7 ลง700เนี่ยรถขุด สั่งได้หมดครับผม เดี๋ยวส่งให้ครับลูกค้า สั่งได้หมดครับสั่งได้หมดสั่งเลยครับออเดอร์เข้ามาเยอะๆเลยครับ นะครับผมวันละ100 คันอ่ะท่านผู้ชม กูขายมันขายดีขนาดนั้นเลยวะ วันละ100 คันอ่ะ ให้ตายเถอะ เราก็จะไปส่งลูกค้านะครับผม ยู ใจเย็นครับกำลังไปส่งลูกค้านี่เดี๋ยวจอดแวะก่อน <laughs> เฮ้ยเป็นไง โอ้โห เฮ้ยแล้วพี่จะบีบแต่ทำไมเนี่ยลูกพี่อ๋อ เฮ้ยส่งลูกค้าส่งลูกค้าไปไปไปพี่จะบีบแต่ทำไมเนี่ยอย่าบีบแต่ดิพี่ เนี่ยเราต้องล็อกดีๆอุ้ยอันนี้อ๋อผานมันเลยออกมาจากตัวรถท่านผู้ชม โอ้ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม ลูดต้นไม้โอ้ใจเย็นนะครับส่งลูกค้านี่ต้องใจเย็นนะครับใจเย็นเลย ใจเย็นเลยใจเย็นเลยครับใจเย็นเลยนะครับผม อุ้ยต้นไม้อุ้ยลืมดูทางอะไรวะเนี่ย ลืมดูทาง นี่อันนี้ก็เป็นรถหัวลากที่ผมลงมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับผมคิดว่าเวลาเราจะไปส่งลูกค้าเราต้องหัวลากที่มันหรูหราไม่งั้นก็สวยงามนะครับท่านผู้ชมเราไม่ควรที่จะเอารถที่มันเก่ากึกนะครับไปทำการส่งลูกค้าเนาะเนี่ยตอนนี้เราก็มาส่งฮิตาชิตรงนี้รู้สึกว่าจะไปออกงานนะครับ อันนี้เราคืออะไรวะป้ายทางต่างระดับเหรอ คืออะไรวะเนี่ยฮะ เฮ้ยเหยียบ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  ใจเย็นครับใจเย็นคือด้วยความที่ว่าโลเวตตัวนี้มัน หางตัวนี้คือ เขาเรียก มันไม่เลี้ยวตามเรานะท่านผู้ชม มันจะไม่เลี้ยวตามเรานะครับ มันจะไม่เลี้ยวตามเรามันจะเลี้ยวตามธรรมชาติของมันอ่ะK700ครับส่งลูกค้าหน้างานครับผมเอ้ยไม่ใช่หน้างานส่งที่บ้านเนาะ โอเคครับโอเคครับสั่งได้ครับผมสั่งได้เลยออเดอร์มาได้เลยครับ ออเดอร์มาเยอะๆเลยครับผมสั่งได้เลยครับนี่เห็นไหมนี่เขาจอดอยู่เนี่ยก็มีแต่ฝีมือผมทั้งนั้นแหละที่เอามาส่งอ่ะ สั่งได้เลยครับสั่งได้เลยอันนี้ก็ผ่านหมู่บ้านนะหมู่บ้าน ฉุยไฉนะครับผม หมู่ <laughs> บ้านบ้าอะไรวะ โอเคครับเราต้องเลี้ยวขวาซอยนี้ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับผม ว้าวลูกค้าผมมาแล้วครับลูกค้าโอ้ลูกค้าสั่ง K700 ไป ลูกค้าสั่งรถขุดได้เพิ่มอีกไหมลูกค้าซื้อ1คันแถม1คันครับลูกค้าครับ <laughs> เจ๊งตายเหรอ เจ๊งตายเหรอเว้ย โอเคครับผมส่งลูกค้าไปที่เรียบร้อยนะทุกผู้ชมเดี๋ยวยังไม่เรียบร้อยดิเดี๋ยวเราต้องจอดตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยลง เอาละ แชบ นี่เดี๋ยวขอล็อกก่อน เอาละ สวัสดีครับเจ๊ใช่ไหมน่ะเจ๊เดินอยู่น่ะ เจ๊อุ้ยวันนี้เราลืมของแถมอ่ะลืมกล่องอุปกรณ์แถมว่ะท่านผู้ชมโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอามาส่งอีกทีแล้วกันนะลูกค้านะ แหมลูกค้าคือพระเจ้าครับผม ไหนวะเจ๊ เจ้าของบ้านอยู่ปะเนี่ย อุ้ย แหมจริงๆเลยเชียว บ้านเจ๊อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อสลิงเหรอ มันคืออะไรวะท่านผู้ชม มันคืออะไรวะเนี่ย ไปช่างแม่งเนี่ยเดี๋ยวไปเอารถลูกค้าลงก่อนนะครับผม ก็ส่งไปที่เรียบร้อยครับผมสำหรับK700 นะให้ลูกค้านะ1คันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ใครอยากสั่งก็สั่งได้เลยนะครับผม ก็สั่งไป 2-3 คันก็ได้นะท่านผู้ชม นะคันนี้ก็ ไม่แพงครับผมไม่แพงนะ เราสามารถเปิดไอ้ฝาเครื่องได้ไหมอ๋อไม่สามารถที่จะติ๊กเปิดได้นะครับ อุ่นเครื่องก่อนนะครับลูกค้าอุ่นเครื่องแป๊บ โอเคโอ้โหส่งลูกค้าไป ป่ะเดี๋ยวลงเดินลงกันเลยนะ ดูกันเหยียบคันเร่งว่ะ เหยียบสุดตลอดครับไม่มีห่วงครับ โอ้เนินแค่นี้ชิวๆลูกค้าบอกทดสอบไถให้ดูหน่อยไอ้น้อง เย็ดเย่ ลูกค้าว่ะเอาเรื่องว่ะลูกค้าอันนี้คืออะไรวะเนี่ย โอ้หญ้าเล็กเหรอ ได้ผมทดสอบให้ได้ลูกค้าครับ เดี๋ยวผมทดสอบไถให้ดูนะครับลูกค้า ไหนวะ เราอยู่ส่วนไหนของโลกวะเนี่ย เราจะไถแปลงนี้นะครับซื้อที่ก่อนเดี๋ยวผมจัดให้ครับลูกค้ามา ใช้งานได้จริงเปล่าลูกค้าถามนะครับเฮ้ย ใช้งานไม่ได้จริงนี่ผมไม่ขายครับลูกค้าครับ มาเลย <laughs> โอ้ดูดิ ไถเข้าโคตรดีอะลูกค้าครับดูหัว ไถเข้าอย่างดีเลยอะท่านผู้ชมดูดิ ดูมันไถว่ะ ไถเข้าโคตรดีอะดูอะเอ้ย โอ้แรงจัดเลยว่ะลูกค้า โอ้โหแรงจัดเลยโอ้หลุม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  โอ้แรงจริงนะรถคันนี้เนาะ ไม่ใช่แค่ไถเฉยๆนะทุกผู้ชมมันสามารถที่จะไปลากของหรือลากอะไรก็ได้นะครับ K700 เนี่ย ดูมันเสียบไปดิ โอ้โห เปื้อนนิดหน่อยนะครับลูกค้า หลุมเยอะหลุมเยอะ โอ้โหแก๊ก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 เลยเว้ย โอเคครับผมเดี๋ยวจะไปแนะนำของอะไรให้ลูกค้านะครับผม แนะนำ บางสิ่งบางอย่างให้ลูกค้าหน่อย อู้รูด แนะนำการขับอะไรอย่างเงี้ยเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอเค ครับผมเจอกันใหม่ part หน้าครับผมสั่งได้นะท่านผู้ชมก็สั่งได้นะสามารถคอมเมนต์สั่งมาได้เลยว่าอยากให้สั่งส่งอะไรนะครับ เดี๋ยวจะเอาหางโลเบตตัวนี้ ออกล่าสักหน่อยนะครับผม แล้วก็โลเบตยาวนะครับ นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับผมสำหรับ part นี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ